สวัสดีค่ะสาวๆจูนโกะเมาท์มอยค่ะ ก็ วันนี้จะเมาส์หลายคลิปหน่อยเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะทยอยลงแล้วกันค่ะเดี๋ยวสาวๆจะเบื่อหน้าจูนซะก่อน ก็คลิปนี้ก็จะมาเมาส์มอยตัวรองพื้นนะคะ ที่จริงรองพื้นตัวนี้จูนก็เคยเมาส์มาแล้วนะ นานแล้วแหละ แต่ตอนนั้นนะเพิ่งเริ่มใช้ แต่ตอนนี้ใช้มาได้นานแล้วจนจะหมดขวดแล้ว แล้วเดี๋ยวคงจะต้องใช้ต่อนะคะ เพราะว่าชอบชอบมากเป็นรองพื้นของเกาหลีนะคะ ยี่ห้อ Misaekyeon นะคะ รุ่น Invisible Pore Facial Foundation ค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ กล่องอ่ะ จุนทำหายไปแล้วแหละ ตอนนี้ก็เหลือแค่ขวดนะคะเนี่ยหน้าตาอย่างนี้ ตัวที่จุนชอบเนี่ยก็คือตามชื่อเลยก็คือเอ่อ เอ่อ วิน เอ่อ Invisible Pore ก็คือช่วยปกปิดรูขุมขนนะคะ ตัวนี้จะชอบมากตรงที่ว่า พอใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเรียบเนียนขึ้น แต่มันไม่ได้ทำให้หน้าดูแบบ เอ่อบลิงอะไรอย่างนี้นะ คือถ้าสมมติคุณมีสีผิวนี้อยู่แล้ว พอคุณใช้คุณก็ยังมีสีผิวนี้แหละ แต่มันจะทำให้คุณหน้าแบบหน้าเนียนขึ้นนะคะ เดี๋ยวงั้นลองมาดูกันนะคะ อันนี้เป็น เป็น เป็นหลังมือจูนนะ เดี๋ยวจูนจะเทสให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือเนื้อ เนื้อของมัน อันนี้จูนใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นเบอร์อ่อน ตัว Misaekyeon จะมีด้วยกันสองสี คือสี เอ่อ ยี่สิบเอ็ด กับสี ยี่สิบสาม อย่างถ้าผิวใครผิวแบบประมาณจูนอย่างเงี้ยหรือว่าผิวเข้มกว่าจูนนิดนึงที่อยู่ในระดับขาวเหลืองเนี่ยก็คือให้แนะนำเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าเป็นผิวสีเข้มก็แนะนำเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่มีปัญหา เรารีบเอาร่างนี้เข้าบ้านเถอะครับ จะได้ทำพิธีเลยครับ
ใช้นิดเดียวนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยจูนบีบให้เนี่ยใช้ได้ทั้งหน้าเลยอะ เนี่ยค่ะ ชอบตรงที่ว่าเนื้อมันเนียนดี มัน มัน มันไม่เป็นแป้ง มันไม่ตกร่องอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้เทียบนี้ให้ดูนะให้ดูเนี่ยเนี่ยค่ะ มันจะเห็นเลยว่ามันจะไม่ ไม่ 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 เนี่ย เห็นปะ มันไม่วอก ไม่ขาว วอก เหมือนเราแบบโบ๊ะแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ก็ ก็ให้เป็นสีผิวเดิมๆของผิวเรา แต่เพียงแค่ว่าจะทำให้ผิวหน้าเราแบบเนียนยิ่งขึ้น ตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ Foundation ตัวนี้จนแนะนำให้เป็นใช้เป็น working day ก็คือใช้ไปทำงาน หรือว่าใช้สำหรับไปเที่ยววันธรรมดา ถ้าสมมติว่าออกงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็จะแนะนำให้ใช้คู่กับตัวอื่นไปด้วย พวกออกงานกลางคืนบางทีมันต้องใช้พวกที่มี shimmer หรือเป็นพวกที่แบบวาวๆด้วยมาทำให้หน้าเราโดดเด่นขึ้นมาได้ในเวลากลางคืนนะคะ นะคะ ไงสาวๆที่ต้องการใช้รองพื้นหรือกำลังมองหารองพื้นอยู่ไม่รู้จะใช้รองพื้นยี่ห้อไหน จึงก็แนะนำเป็นรองพื้นยี่ห้อนี้นะของ Misaekyeon ถ้าสนใจยังไงก็แนะนำแล้วก็สอบถามจนได้นะคะ ราคาไม่แพงเลย ตัวเนี้ยจนใช้มานานมากแล้วนะ น่าจะแบบ โหตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ นี่ก็เข้าเดือนห้าแล้วอ่ะ ยังไม่หมดเลย เพราะมันใช้น้อยจริงๆ แล้วมันเกลี่ยได้แบบทั้งหน้าเลยอะค่ะ นะคะ โอเค ไงฝากสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะบูมสู้มาร์คเต้าหู้ได้หรือเปล่าเนาะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ